จ้าตั้งแต่ตั้งแต่งวดอันเจ็ดเก้ามาตั้งแต่เข้าปีใหม่มานี่แหละจ้าจ้าเข้าตลอดงวดงวดว่างานเข้าตารางงวดที่ฟ้ากันไปหกศูนย์เก้าศูนย์เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะ
ค่ะ
งวดหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดก็เข้าทั้งบนทั้งล่างได้สองคู่เท่านั้นค่ะบ่ให้กลับพร้อม
อืม ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะมื้อนี้ตามคุณแม่สิบแปดงวดนะคะสสวัสดีค่ะ คุณแม่
สวัสดีค่ะ เอาโทรศัพท์ไปย่างไป สวัสดีค่ะ
<laughs> จ้า คุณแม่เป็นจังไดเนาะฝันดีไปเนาะค่ะ
อ่าอัน เอฟ ซี บ่ค่ะ
จ้าเบิกทรัพย์ค่ะแม่
โอ้เบิกทรัพย์โอ้
<laughs>
แม่ห้องก็มาตั้งแต่อันตลาด
อืม
อันร้านเพิ่นเล่นโทรศัพท์อยู่
จ้า
ยังยังบ่ทันนั่นว่าจังไดอยู่จ้า คือว่างวดเดียวงวดหนึ่งเนี่ยมันสิฝันแค่สองคืนแหมจ้า
โอ้
คือว่ามันสิบ่ลำไรแหมจ้าคันซั่นสิกล้าบอกคนถูกบ่
โอ้อีหลีบ่
เอาอีหลีตัวแม่เป็นแบบนั้นมาแต่ใด
อืม
ถ้าเพิ่นให้ต้องวดคันบ่บนก็ล่างคันเพิ่นให้ล้อมือสิออกคันเพิ่นให้สองเที่ยมันจะเป็นบนกับล่าง
อืม
ถ้าเพิ่นให้คัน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 เพิ่นให้ล้อมือสิออก บางเทื่อมันก็เปลี่ยนมามาออกตัวเดียวบ่ว่าบนหรือล่างมันสิมาออกตัวเดียวรอบมือมือเลขสิออกค่ะ
ค่ะ อืมเลขคุณแม่นี่คือได้จากความฝัน
จ้าแม่ได้จากความฝันแล้วเพิ่นไปเป็นปัญหาแม่สิเป็นคนตีเอาตีถือพร้อม
อืม ค่ะ บอกเขาถือกหลายงวดเลยเด้เนาะแม่เนาะ
แล้วเพิ่นก็ จ้าตั้งแต่ตั้งแต่งวดอันเจ็ดเก้ามาตั้งแต่เข้าปีใหม่มานี่เลยจ้า
จ้า เข้าตลอดเลย
จ้าเข้าตลอดงวดงวดว่างานเข้าตารางงวดที่ฟ้ากันไปหกศูนย์เก้าศูนย์เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะ
ค่ะ
งวดหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดก็เข้าทั้งบนทั้งล่างได้สองคู่เท่านั้นค่ะบ่ให้กลับพร้อม
อื ม คุณแม่ก็ฝันแม่นอยู่เลยเนาะ
บ่บ่แม่นว่าฝันแม่นค่ะ คือตีได้ค่ะตีบ่ได้ก็คือบ่ได้ค่ะ
ค่ะ งวดนี้ก็ฝันแต่โตงวดผุนแม่นบ่จ้า
จ้าฝันได้ตองงวดแต่ว่าแห่งตีคร่าวๆไว้ซื่อๆแห่งบ่ทันอยากเว้าหยังหลายมันบ่มันคันบ่มั่นใจแม่ก็บ่ค่อยอยากเว้าจังซี้นะ
จ้า ฝันจังไดก็จ้าแม่แต่โตงวด ทวนอีกก็ได้จ้า
โอ้แต่ต่องวดก็ก็ฝันจ้าก็ฝันอันขี่รถมอไซค์ไปก็เลยเห็นรถทะเบียนเขาเจ้าแล่นออกก่อนค่ะ
อืม
รถทะเบียนรถทะเบียนรถเขาเจ้าก็แล่นออกก่อน มันก็คล้ายๆคือสิไปซนไปหยังเขานี่ล่ะ
อืม แต่ว่าหันบ่ได้ชนบ่ได้ต่ำแม่นบ่แม่
แต่ว่ามันตรงกัน จ้ะบ่ได้ซนมันก็ถ้ามันเป็นจั่งซั้นคือว่างวดนั้นแม่ฝันได้สามตัวแม่ก็ฝันเห็นทะเบียนรถจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
มันเข้าสามตัวเลยทะเบียนรถนั่นมันเอ่ออันหกสี่สี่เนาะค่ะเพิ่นเลยมาก็เลยมาบอกหมู่ซื้อรถซื้อขึ้นกับซื้อรถรถมันเป็นรถเนาะค่ะเลยบอกเพิ่นซื้อหกสี่สี่กับห้าสี่สี่มันเลยเข้าห้าสี่สี่เต็มๆค่ะ
จ้า ป๊าดสามตัว
ค่ะสามตัว
เคยฝันละออกเนาะแม่เนาะ
จ้าเคยเคยฝันคันเห็นคันเกี่ยวกับรถน่ะ ของแม่มันจะบ่พลาดจักเที่ยนะซั่นเดะ
นั่น งวดนี้เห็นทะเบียนรถบ่แม่
อันงวดนั้นออก ทะเบียนรถงวดนั้นนั่นได้หกสี่สี่ฝันเนาะมันฝันหลายเที่ยคือว่านั่นล่ะการก็ฝันว่าขี่รถมอไซค์รถเครื่องน่ะไปบัดนี้ไปสิไปอำเภอไปเฮ็ดธุระว่าซั่นในฝันนั่น
จ้า จ้า
บัดนี้เขาเจ้าก็เลยมามาทวง มาบ่แม่นว่ามาทวงเขาเจ้าสิมาปล้นนั่นแหมค่ะ
อืมสิมาปล้น
อันผู้ชายมาสองคนมาปล้นเอาไปออดรอดเอารถไปนั่นบัดนี้แม่ก็เลยว่าจั่งใดมันก็ต้องเป็นเลขทะเบียนรถก็เลยอั่นบ่ก็เลยไปบอกเขาเจ้าทั่วโรงบาลเลยเขาเจ้าถูกเบิดเอาโลด
ค่ะ
อันอันนี้เว้าเรื่องที่ผ่านมาเนาะค่ะเว้าให้ฟังซื่อดอก
จ้า
แต่ว่างวดที่มานี่งวดงวดอยู่นำเฮานี่วันที่สิบหกสิฮอดนี่ก็ก็ก็มื้อฟันธงมื้อสุดท้ายแหมค่ะถ้าบ่ฝันหยังเลยก็คือก็คือทุ่มตัวนี้ได้เลยแหมค่ะตัวต่องวดค่ะ
จ้า โอ้ มีตัวใดแน่กว่าค่ะต่องวดนี่
มีมีหกศูนย์กับสามศูนย์ศูนย์สามนี่แหละค่ะแล้วอันกับเจ็ดศูนย์นี่แหละค่ะ
ค่ะ อันนี้ฝันบ่ที่มานี่ฝันบ่
อันที่ว่ามานี่บ่ค่ะ
จ้า ได้ฝันเกี่ยวบ่
เกี่ยวอยู่ค่ะแม่ตีขึ้นตีลงเอาจั่งซี้นะ
โอ้ แม่ฝันจั่งใดอยากฟังความฝัน
มันมี มันมี อ๋ออย่าเพิ่งว่าฝันมันมีมันมีแบบที่ว่าฝันเห็นตาไหมค่ะผู้เสียชีวิตไปแล้วพ่อนี่ล่ะอ่าฝันผู้ผู้เสียชีวิตไปแล้วไหมค่ะ
ค่ะเพิ่นคืนมาหาบ่
จ้าแบบว่าถ้าฝันเห็นเพิ่นยามใดเลขนี่มันสิเป็นบ่ศูนย์ห้ากับศูนย์หกจั่งซี้นะค่ะ
อืม
มันสิเป็นศูนย์หกเพราะว่าคนตายไปแล้วเป็นศูนย์เนาะค่ะผู้เฒ่าก็เป็นเก้าบางเทื่อผู้ชายมันก็เป็นหกแหมค่ะ
จ้า อืม
ถ้าถ้าสิตีไปหลายตัวก็บ่ทันอยากเว้าหลายก็ว่ามันบ่ทันฮอดมื้อจั่งซี้นะค่ะ
จ้าจ้า
ถ้ารอความฝันอีกก่อนถ้าเพิ่นบ่มาโปรดมาผายอีกก็คือสิแม่น
สิแม่นสุดนี้
ถ้าเพิ่นมาโปรดมาผายอีกก็สิเว้าอีกเที่ยหนึ่งอยู่ค่ะ
ค่ะ คือคุณแม่ก็เลี้ยงคนป่วยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อยู่บ้านนั่น อยู่บ้านกับไผแหน่ค่ะนี่
อัน มันมี เอ่อ ลูกไผ่กับลูกชายอยู่ แต่เขาก็ทำมาหากินอันไปมื้อๆคือกันล่ะค่ะ เขาก็บ่ได้มีอิหยังดอกแม่ก็บ่ได้มีอิหยังดอกก็พากันค้ากำปั้นซื่อๆอันผู้หาให้กินผู้เสาหลักก็มาล้มซะก็ค่ะก็เลย
ค่ะ ก็เลย
เป็นมาทำซ้ำแซ่เป็นหากินยากๆเป็นอึดๆอยากๆแม่ลูก
จ้าก็เลย อันมีแนวทางก็เลยมาแบ่งปันเนาะแม่เนาะ
มันก็เลยแบบว่าถึง ถึงก็มาค้ำเราอีกจังซี้นะ
จ้า
เราบ่ได้หาแล้วบ่แล้วเราก็มาค้ำเราอีกจังซี้
อืม
จักว่าเราสิหามาแต่ทางใดดอกเงินคำก็ได้แม่ก็อุกอั่งคือกันนั่นล่ะ
ค่ะ
แม่ก็เป็นคนซื่อเนาะอันเห็นจั่งใดคิดจั่งใดก็เว้าไปจั่งซั้นมันก็คือเลขคือกันแต่เพิ่นมาโปรดภัยตัวใดก็คือบอกไปตัวนั้นมันเข้าบ่เข้าอันนั้นแม่ก็บ่รู้
ค่ะ
แม่ก็บ่รู้ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้าจั่งซี้แม่ก็บ่รู้แม่รู้แต่ว่าเพิ่นมาโปรดภัยแบบใดแม่ก็บอกไปแบบนั้น
จ้า พอเป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
จ้าก็แบบว่างวดที่มานี่แม่ก็ขออยู่ขอให้ให้เข้าเด้อให้ผู้เพิ่นทุกข์เพิ่นยากผู้เพิ่นลำบากลำบนคือลูกคือเต้านี่ให้เพิ่นได้เพราะเพิ่นได้ช่วยลูกแม่ซั้นดอก
อืมคุณแม่บ่มีเงินซื้อเลยมาแบ่งปันหมู่เอาเนาะแม่เนาะ
บ่แม่นว่าคุณแม่บ่มีเงินซื้อค่ะถ้าสิซื้อตัวละสิบบาทซาวบาทมันก็ซื้อได้อ้ยู่แต่ว่าแม่เป็นจั่งซี้ที่แม่บ่ได้ซื้อเนี่ยที่บอกคนเนี่ยคือว่าแม่นี่ดวงแม่นี่แม่บ่มีบุญทางนี้ตั้งแต่เกิด
โอ จ้า จ้า โอ้ติแม่
ถ้า ถ้าแม่ได้เลขปึ๊บนี่ถ้าแม่ไปซื้อมันสิอวยหนีตัวใหม่ปั๊บเลย
คือซื้อบ่ได้เลยไป
ซื้อบ่ได้เลยเห็นบ่งวดบ่งั้นแม่ฝากเขาซื้อเขาโกงแม่เลยขนาดถูกแล้วน่ะ
โอ้ อืมเป็นบอกแต่ว่าคันบอกเขานี่ได้
แม่ยังบ่ได้เลยขนาดแม่ฝากซื้อเขาเขารู้ว่าเลขบ่จ่ายเครื่องเขาจ่ายเต็มเขาตัวแม่ว่าซื้อบ่ได้
เออ เขาถือเขาเอา
ถ้าถ้าซื้อบ่ได้แม่ก่อนเลขออกแม่นบ่
จ้า
อันนี้เพิ่นเลขออกแล้วจังมาบอกแล้วสิให้ให้แม่คิดจั่งใดซั่นน่ะ
อืมกะ
เพราะว่าเพิ่นก็ซื้อหลายเพราะว่าเพิ่นถามเบอร์แม่นั่นเพิ่นโอนฮอดเงินมาให้ก่อนโอนเงินมาให้ก่อนว่าอยากได้หวยนำแม่เลยว่าคันอยากได้หวยนำก็ต้องโอนมาให้คนป่วยก่อนถ้าบ่โอนคือบ่ให้แม่เลยเว้าไปจั่งซี้
อืม อืม
เพิ่นเลยว่าโอนก็ได้เพราะว่าผมอยากได้หวยนำแม่โอนมาแล้วแม่ก็ให้หวยไปแม่ให้ไปศูนย์สองกับสี่สองอันอันแม่ก็เลยถามว่ามักตัวใดที่ให้ไปสองคู่นี่แกบอกว่าแกมักสี่สอง
อืม
สี่สองหลายหรือสิซื้อหลายๆว่าซั่นแกได้นำแม่งวดหนึ่งแล้วเด้ที่ว่าหกศูนย์เก้าศูนย์น่ะ
โอ้ค่ะโอ้ได้สองสามงวดแล้ว
ได้ทั้งบนทั้งล่างแกได้พอแล้ว
โอ้ถึง
งวดสองแกเลยโกงแม่
อันเพิ่นได้กล้าโอนให้เนาะเพราะว่าเพิ่นถือมาตั้งแต่เก้าศูนย์แล้ว
เพิ่นถือตั้งแต่หกศูเก้าศูนย์แล้วเพิ่นได้ตั้งหลายได้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ ป๊าดค่ะ ก็พ่อให้อยู่ดอก
บ้านนี้ได้แล้วแล้วนั่นพ่อพ่อเพิ่นฮู้ว่าเลขแม่เข้าแม่นบ่เพิ่นไปทุ่มศูนย์สองกับสี่สองแล้วเพิ่นว่ามักสี่สองก็ไปทุ่มสี่สองหลายแม่นบ่
จ้า
เพิ่นเลยถามว่าเลขสี่สองนี่ให้กลับบ่บ่
ทางเด้อค่ะพี่น้อง ชอบก็จังตามบ่มากกับพานคุณแม่เพิ่นก็อยากมาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่มีดวงในการซื้อแต่ว่าดวงบอกคนหันอยากแม่นว่าซั่น เอาก็พิจารณาเบิ่งค่ะงวดนี้สิเป็นจังไดสำหรับคุณแม่สิบแปดงวดเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเนเด้อค่ะ